โอ้ยเนาะเห็นบ่มันอันตรายมากๆนี่แซงขึ้นบางสี่เลยนะเอา โอ้ โอ้โอ้โอ้ สวัสดีครับอีกรอบครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้อง FC แฟนเพจทุกท่านตอนนี้ผมยืนอยู่ตลาดโคกอีโดยนะครับซึ่ง เฮ็ดคลิปหายางสื่อ หอยหรือว่าสื่อสินค้าในโคกอีโดย เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปเขาช่องตะโกมาเบิ่งว่าผ่านด่านหนองเสม็ดเขาจะตรวจอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมจะพาไปดูว่าพอผ่านด่านหนองเสม็ดเขาขึ้นเขาช่องตะโกมาแล้วเพิ่นจะตรวจอีหยังแน่ ส่วนบรรยากาศในตลาดโคกอีโดยนะครับรอถ้าเบิ้งรอถ้าเบิ้งรอถ้าเบิ้งผมลงไว้ใน EP ของแอดมินมาลิแล้วนะครับผมนี่คือบรรยากาศตลาดโคกอีโดยอ่ะไปเดี๋ยวเขาขึ้นเขาช่องตะโกไปน้ำกันครับท่านผู้ชม ปึ๊บ เราจะเดินทางขึ้นเขาช่องตะโก ไปเบิ้งว่า พี่น้อง ที่ ผ่านเขาช่องตะโกขึ้นไปเพิ่นจะ ตรวจอีหยังแน่นะครับผมคุณรัตนาว่าร้อนร้อนบ่จ้า ฮ้อนฮ้อนหนาวหนาว ไปเดี๋ยวเราไปเบิ้งน้ำกันว่าขึ้นเขาช่องตะโกไปแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นจะตรวจอีหยังแน่นะครับผม ไป สวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะครับผู้ใดที่อยากเห็นบรรยากาศ ในตลาดโคกอีโดยก่อนหน้าเนี่ยเดี๋ยวถ้ารอเบิ้งตอนแรงเบิ้งตอนแรงเบิ้งตอนแรงนะครับคุณโคต่อสวัสดีครับสวัสดีครับคุณโคต่อนะครับเดี๋ยวกำลังจะพาขึ้นเขาช่องตะโก สำหรับ EP นี้ผู้ใดที่ อยากรู้ว่าขาลงเป็นยังไง ไปดูย้อนหลังได้นะครับไปดูย้อนหลังได้ ตอนนี้ขาขึ้นนะครับท่านผู้ชม กำลังจะพาขึ้นเขาช่องตะโกไปเบิ้งว่าถ้าเกิดเขาผ่านด่านตรวจหนองเสม็ดนะครับ เจ้าหน้าที่ เราต้อง แจ้งเจ้าหน้าที่ว่ายังไงแล้วเจ้าหน้าที่เพิ่นจะต้องถามเขาอีหยังแน่นะครับสำหรับที่เดินทาง หมู่ผมกะ ลงมาถึงโคกอีโดยนะครับ มาเบิ่งว่าเพิ่นตรวจบัตรประชาชนตรวจใบขับขี่ตรวจอีหยังบ่นะครับ สำหรับเขาช่องตะโกในมื้อนี้ก็เงียบเหงานะครับเงียบเหงาการจราจรก็เงียบเหงาอยู่ตอนนี้ สวัสดีนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงละบ่ายโมงแล้วครับท่านผู้ชม ระยะทางในเขาช่องตะโกก็3กิโลนะครับ3กิโลซึ่งเป็น3กิโลที่ อันตรายมากๆมีเจ้าหน้าที่เพิ่นตั้งกลวยไว้บ่รู้ว่าเพิ่นตั้งไว้เฮ็ดหยังอาจจะมีการซ่อมผิวถนนนะครับคุณ ประไมบ่ สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่ขึ้นเขาช่องตะโกไปแล้ว คุณออฟซังบอกว่าสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนเพจทุกท่านนะฮะ ไลฟ์สดให้เบิ้งช่วงบ่ายๆนี่มื้อนี้ก็บรรยากาศในเขาช่องตะโกเราจะพาไปเบิ้งว่าเขาผ่านด่านหนองเสม็ดข้ามเขตจังหวัดบุรีรัมย์นี่จะสระแก้วบุรีรัมย์นี่จะเจ้าหน้าที่มันต้องตรวจอีหยังเขาต้องยื่นเอกสารอิหยังแน่นะครับผม คุณมนตรีนะครับสวัสดีครับแอดครับผมต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าผมบ่ได้เตรียมเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่บางท่านอาจจะบ่ได้รู้จักผมก็ จะเตรียมอิหยังแน่นั่นรอถ้าเบิ้งรอถ้าเบิ้ง นี่คือบรรยากาศระหว่างเขาช่องตะโกนะครับท่านผู้ชม ไลฟ์สดวันนี้ก็วันที่ 19 เดือนมกราคม ปี 2564 นะครับคุณวันดีดีจ้าสวัสดีครับ ช่องเขาตะโกนี่เป็นช่องเขาที่รถบรรทุกผ่านเยอะมากๆนี่ร่องรอยจากอุบัติเหตุทั้งนั้นเลยนะครับ คุณวันดีว่าสวยเนอะครับผมคุณโค้ดต่อกินข้าวเที่ยงยังเลยน้อง โค้ดต่อนี่แฟนเพจ FC ตัวยงเลยจากบ้านน้องเตยเย้านี่ คุณเตียงว่าสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับคุณวันดีหนาวบ่จ้าอากาศหนาวๆนะครับตอนนี้ก็ฮ้อนๆในจักหน่อย อ๋อเขาตั้งกล้วยเพิ่นตัดอู้คือมาเร็วแท้คุณน่ะนี่ รถขนหมูโอ้มาเร็วโพดพี่น้องเอ๋ย เสียว เหนียวแตกเลยว่าหัน คุณโคตต่อคันหน้ารหัสดาว หรือเปล่าครับ รหัสดาวหรือเปล่ามองไม่เห็น
คันหน้าไหนสองคันโอ้โอ้โอ้แซงดูคันนู้นดิ
โอ้เพิ่นคือแซงไปแบบสั้นล่ะ โอ้แซง คุณหนุ่มเมืองชนคิดฮอดบ้านคุณทันชนกบอกว่ารถติดไหมแอดมินรถไม่ติดครับแต่มันจะเกิดอุบัติเหตุพอแซงกันเราก็ครับเร็วในช่องตะโกครับคุณสมพลว่าสวัสดีครับพี่แอดสวัสดีครับ คุณรัตนะสวัสดีครับกินข้าวกันเขาเป็นยังไม่ได้กินเลยครับผมขอบคุณครับ
ดูกำลังได้จอดเลย
โอ้ยเนาะเห็นบ่มันอันตรายมากๆนี่แซงขึ้นบางสี่เลยนะเอา
ดูนี่ดู
โอ้ โอ้โอ้โอ้
สงสารคันนั้นจังเลย
รถลงมาหันเขาต้องเบรกแบบตัวโกงเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่แซงขึ้นเบรกแล้วนี่ อันตรายมากๆเลยรถขาลงหันเขาเบรกตัวโกงเลยนะครับ
อันนี้แอดไปได้นะคะเพราะว่าไม่มีรถ
ระวังในเด้อจ้าคุณวันดีขอบคุณครับมีรถไหมไม่มีอ่ะเขายกไฟให้แซงแล้วขอบคุณครับ
นี่
ว่องหันอู้แบบ รถคันที่ลงมาเบรกตัวโกงเลยไหม คุณอุทัยว่าสวัสดีครับคุณนครแอดแซงมั่งแซงอยู่แล้วครับรถโล่งครับถนนโล่งครับผมคุณโค้ชต่อบีบแต่ทักทายครับป้ายแดงผมประกล้าบีบแต่ครับ คุณอันว่าขับขี่ปลอดภัยด้วยจ้าแอดขอบคุณครับวันนี้คุณแอดมินมะลิเป็นคนขับนะครับ แอดมินมะลิเยี่ยวแตกแล้ววังหัน
คันนี้หรือเปล่าที่แซง
อย่าเพิ่งแซงเขาเลย <laughs>
เออถึงอยู่แล้วแหละ
นะครับผู้ใดที่ขับขี่ในเขาช่องตะโกใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆนะครับเพราะว่าผมไลฟ์สดอยู่แบบเนี้ยตลอดปีในระยะเวลาถึง 3-4 ปีเนี่ยผมเห็นเหตุแบบเนี้ยบ่อยมาก สีแซงกันมักง่ายแบบเนี้ยบ่อยมากๆเลยเด้ท่านผู้ชมดู แซงกันแบบนี้แหละรถคันที่ลงมาว่าหันเขาเบรกตัวโกงเลยนะครับผม
เขารถเล็กด้วยเนาะ
อันตรายอันตรายมากคุณวันดีว่า แต่ย่านน้องแมนครับคุณเฮียเอก แล้วก็บอกว่าคิดฮอดบ้านนี่คือบรรยากาศทั้งกลับบ้านเด้อคุณเฮียเอกเด้อคุณไวโพสว่า ดูเป็นหูเป็นไห้หนุ่มงงเลย คุณนครนะแซงแป๊บเดียว รถแฟนเพจ ยอดผู้ดูพุ่ง <laughs> โอ้ยเนาะแซงกับแซงไปสั่นกับเงี้ยวแตกเลยนะครับพี่น้องเอ้ย
น่ะโดนเลย
โอ้ คือมาเป็นตะยานแท้โอ้ยแบบนี้โอ้แบบนี้แบบนี้โอ้ผมอ่านคอมเมนต์บ่ทันแล้วผมบ่กล้าอ่านเลยนี่ผมเบิ่งถนนก่อนผมเบิ่งถนนก่อน โอ้นี่เหตุสาเหตุหลักเลยที่เกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ยอย่าว่าถนนแคบเลยอย่าว่าถนนบ่ดีเลย กะย้อนจังซี่ล่ะ กะย้อนจังซี่ล่ะโอ้ยเนาะ
ใจเย็นเนาะ
ผมอ่านคอมเมนต์ผู้ใดบ่ทันขออภัยเด้อมันหวาดเสียวแฮง
ใจเย็นเนาะ
ขา เตะหัวใจไปอยู่ตัดตุ่มเลย
ดูร่องรอย
นี่ห้องร้อยเห็นบ่นี่ย้อนคุณครับหวาดเสียวแบบสั้นแหละครับผม
ถ้าแบบนี้เราไม่แซงนะคะแบบนี้ก็ไม่
มันมีรถลงมาอยู่มันมีรถลงมาอยู่
ไม่สมควรแซงนะใจเย็นเอา
อ่านคอมเมนต์ผู้ใดบ่ทันขออภัยเด้อโอ้หัวใจหัวใจ คุณภูว่าย่านคือกันโอ้ยเนาะไปเลย
เนี่ยเหรอ
แซงได้ตรงนี้ไปเลยโล่งๆแบบไม่เห็นอะไรเลย
โอเค ไม่เห็น
ไม่เห็นนะเห็นเขาเห็นเมิดนะว่าพิษ คุณวันดีระวังผมอ่านคอมเมนต์ผู้ใดบ่ทันขออภัยเด้อผมเห็นว่าหันอ่ะผมโอ้เนาะ หัวใจ กั้นหายใจเลยครับพี่น้องหัน
ชีวิต
คุณความสุขว่าคิดถึงบ้านนะครับโอ้ คุณระวังเด้อแอดโอ้สุดๆว่าหันต้องให้ระวังขนาดใดถ้ารถลงมาแห้งขนาดนั้นกับบ่รอดครับถ้าเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย
เรา
เบิ่งเอาเบิ่งเอาสาเหตุอย่าไปอ้างว่าถนนแคบพี่น้องอย่าไปอ้างว่าถนนแคบเลยตอนนี้ หายใจมือเลยครับ นี่แม่นร่องรอยทั้งนั้นแหละนะครับ ไม่ใช่สาเหตุไม่ได้เกิดมาช่องถนนแคบแล้วล่ะตอนนี้ แมนครับคุณรัตนาบอกว่าอย่าโทษถนนเลยครับโอ้โหแมนแมนแมน คุณมนตรีว่าผมลงมายังหูอื้อเลยนะครับเอาใจซอยเด้อจ้าคุณวันนี้ขอบคุณครับ คุณภูว่าข่อยนอนอยู่บ้านขาข่อยสั่นทาน <laughs> โอ้ยวังหันผมเสียวอีหลีเลยวังหัน นี่บ่ทันได้รวมกับที่พวกผมบ่ได้ไลฟ์สดนะครับ ที่บ่ได้ไลฟ์สดแบบขับรถหวาดเสียวในช่องตะโกนี่มีเยอะมากๆเลยอะเอาสร้างไป รอดมาแล้วรอดมาแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นเขาช่องตะโกมื้อนี้เป็นโอ้โหมฤตยูนะ <laughs> ข่อยนอนอยู่บ้านขาสั่นถาเลยว่าสั่นโอ้ยคุณโคตรต่อครับ คุณดอนว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ชั่วพริบตาละแมนโอ้คุณดอนเอ้ยเอาเดี๋ยวเขาไปเบิ่งว่า ด้านตรวจน้องเสม็ดเขาจะตรวจอีหยังแน่นะครับผม ตาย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 หัวใจผมยังไม่ทันได้หยุดเต้นอยู่ คุณสายันบ้านเฮาหนาวบ่เย็นอยู่ครับหนาวอยู่ครับมาฮอดด้านตรวจหนองเสม็ดแล้วเบิ้งว่าเขาจะตรวจอีหยังผมเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเจ้าหน้าที่มันจะถามแอดมินแอดมินมาลิตอบให้ดีนะครับแอดมินมาลิ <laughs> แอดมินมาลิตอบให้ดีนะครับ นะครับ
สวัสดีครับพี่ขออนุญาตครับเดินทางมาจากไหนครับอ๋อ
สวัสดีครับถามต่อถามต่อถามต่อเดี๋ยวถาม
ไปโคอิโดยมาค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามผมต่อถามผมก่อน สวัสดีครับผม เวลาตรวจนี่คือต้องตรวจใบผ่านทางยังข้ามจังหวัดสมมติมาชลบุรีตรวจป่ะครับ
ตรวจครับต้องมีเอกสาร
มีจังหวัดไหนบ้างที่เราต้องตรวจครับ
มีจังหวัด50เสียงก็มีชลบุรีระยอง
ชลบุรีระยองตราด
จันทร์
จันทร์
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้เนาะ โอ
สมุทรสาครนี่ก็ยังอยู่ใช่ไหม
้ คุณตำรวจดูแลสุขภาพด้วยนะเป็นห่วงจากเพจนนทแดงบ้านเฮา
อ่า
ครับสวัสดีครับ <laughs> ก็เจ้าหน้าที่เพิ่นบอกว่าตรวจนะครับตรวจกลุ่มเสี่ยง5จังหวัดชลบุรี แฟนของแอดมินมะลิอยู่ชลบุรีมาไม่ได้ซ้ำ เจ้าหน้าที่เพิ่นจะบ่ถามเนาะก็ต้องถามให้ถามต้องมัดจากใดแน่นะครับเอาหายใจก่อนหายใจก่อนพี่น้องเอ้ยว่างหันขึ้นเขาช่องตะโกมาเหนียวแตกแล้วเปลี่ยนกางเกงในก่อนพี่น้องเอ้ยพี่น้อง ครับประมาณนี้นะครับนี่แอดมินมาลิเป็นผู้ขับรถติดตาม EP ต่อไปเดี๋ยวจะเข้าผาแดงเดี๋ยวจะเข้าผาแดงจะเข้าได้บ่ได้รถทะเบิงรถทะเบิง
ฉันขี้เตลิด
บ่เป็นหยัง เดี๋ยวจะเบิงพาไปเบิงว่า ผาแดงเพิ่นจะ บรรยากาศเป็นยังไงเนี่ย ต้องมีใบผ่านทางนะครับถ้ามาจากจังหวัดกลุ่มเสี่ยงเด้อพี่น้องเด้อเอาฟ้าผมปิดไลฟ์สดก่อนผมหายใจก่อนผมย่านว่างหัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย